หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่งเล่มที่8ตอนเดินทัพถึงต้าถง หยางถิงเหองงงันวูบจากนั้นเดือดดาลเป็นการใหญ่บังคับม้าออกมาตวาดว่าบังอาจทราบหรือไม่ว่าคนที่เบื้องหน้าเจ้าเป็นใครจะได้เห็นทั้งสามรีบรุดทั้งกลางวันกลางคืนมีสภาพทุลักทุเลแต่ดูจากลักษณะท่วงท่าแสดงว่าเป็นบุคคลอันยิ่งใหญ่หลิวปั้งชุยจึงเหลือกตาถามว่าพวกท่านเป็นใครหยางถิงเหอเห็นทัพใหญ่เดินทางต่อแล้วที่เบื้องหน้ากลับปรากฏทหารร่างสูงใหญ่นำราชองครักษ์20 คนยืนเรียงรายขวางทางไว้สร้างความร้อนรุ่มใจยิ่งกล่าวเสียงเกลี้ยกล่อมว่าคนที่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสามเป็นสามต้าเสวียซื่อคณะเน่ยเก๋อมีเรื่องรีบด่วนต้องการพบหยางเจียงจวินเจ้ารีบหลีกทางไป หลิวปั้งชุยพอฟังว่าฝ่ายตรงข้ามมีความเป็นมาใหญ่หลวงถึงเพียงนี้ต้องเกิดความระย่นย่อ จากนั้นหวนนึกถึงหยางต้าซ้วยแม่ทัพใหญ่แซ่หยางให้ความสำคัญแก่ทหารชั้นผู้น้อยเช่นตนเองถึงเพียงนี้หากปล่อยให้พวกมันผ่านไปก็เสียทีที่ได้รับความไว้วางใจจากหยางต้าซ้วยจึงปลุกปลอบกำลังขวัญแล้วกล่าวว่าต้าซ้วยมีคำสั่งขอให้ไต่เท้าทั้งสามกลับนครหลวงผู้น้อยได้รับคำสั่งทางทหารไม่กล้าปล่อยให้ผ่านหลี่ตงหยางยกมือห้ามปรามหยางถิงเหอที่เงื้อแส้หมายหวดใส่ยกมือลูบเคลากล่าวกับหลิวปั้งชุยว่าเสี่ยวเว่ยท่านนี้อยู่ในกองทัพหารู้ไม่ว่าพวกเราทั้งสามชักชวนกันออกจากนครหลวงด้วยเรื่องใดเรื่องนี้เกี่ยวพันถึงชาติบ้านเมืองและประชาราษฎร์ต้าหมิงเราขอเตือนให้ท่านหลบไปด้านข้าง ให้พวกเราผ่านไปอย่างน้อยก็ต้องถ่ายทอดคำพูดของเราถึงหยางเจียงจวินดูว่ามันเปลี่ยนใจหรือไม่หลิวปั้งชุยเห็นผู้เฒ่าท่านนี้กล่าวอย่างอ่อนโยนแทบใจอ่อนลงจากนั้นนึกถึงคำโต้ตอบในละครงิ้วจึงกล่าวแม่ทัพออกรบไม่รับคำสั่งเจ้าชีวิตหยางถิงเหอขุ่นแค้นจนหัวร่อออกมากล่าวว่า <laughs> ไถ่เท้าเหอทหารชั้นผู้น้อยนี้ไม่มีการศึกษาเจรจากับมันเท่ากับดีดพิณให้วัวฟัง พวกเราบุกฝ่าไป ผู้ติดตามของมันพอได้รับคำสั่งพากันกระตุ้นม้าเข้ามาเจียวฟางกลับบังคับม้าหลบไปด้านข้าง ทั้งปลายตาห้ามปรามผู้ติดตามของตนเองไว้หลิวปั้งชุยร้อนรุ่มใจยิ่งยกชูกระบี่อาญาสิทธิ์ร้องบอกว่ากระบี่อาญาสิทธิ์อยู่ที่นี้สามารถประหารแล้วค่อยกราบทูลดูว่าผู้ใดกล้าเข้ามาเหล่าผู้ติดตามชะงักงันวูบหยางถิงเหอจึงตวาดเสียงเกลี้ยวกล่อมว่าเรื่องราวเกี่ยวพันถึงชาติบ้านเมืองไม่ต้องคำนึงแล้วบุกฝ่าเข้าไป หลิวปั้งชุยเห็นผู้ติดตามของหยางถิงเหอควบม้าเข้ามาจริงๆกลับไม่กล้าชักกระบี่ฆ่าคนยามคับขันบังเกิดไหวพริบเสียบกระบี่อาญาสิทธิ์กับสายรัดเอวดึงกระบองเหล็กยาว8 เชียจากข้างอ่านควงเป็นวงแล้วเคาะใส่ขาม้าของม้าที่นำหน้ามาตัวหนึ่งม้าตัวนั้นแผดเสียงร้องคำหนึ่งคุกขาหน้าล้มลงกับพื้นผู้ติดตามบนหลังม้ากลิ้งตกลงมาขวางทางของที่หลงเหลือไว้ หลิวปั้งชุยตวาดคำสำทับว่าจู่โจมคนจู่โจมม้าก่อนเคาะขาม้าให้กับเราดูว่าพวกมันสองเท้าไล่กวดตามม้าสี่ขาได้อย่างไรราชองครักษ์ทั้ง20คนควงทวนในมือเคาะใส่ขาม้าของม้าพ่วงพีแต่คันทวนไม่เทียบเท่ากระบองเหล็ก ไม่สามารถหวดขาม้าหักไปแต่ก็สร้างความเจ็บปวดแก่ม้าพ่วงพีจนแผดเสียงร้องออกมากระโดดโลดเร่าวุ่นวายหันหัวม้าหลบหนีกลับไปหลายสิบวาคนบนหลังม้าค่อยบังคับม้าไว้ได้หลิวปั้งชุยพอฉีกหน้าลงมือก็ไม่ไว้ไมตรีอีก เห็นหยางถิงเหอควบม้ามามันก็ใช้กระบองเหล็กขับไล่ม้าของต้าเสวียซื่อทั้งสามกับผู้ติดตามอีกหลายสิบคนถูกทำร้ายบาดเจ็บต้องเดินกระโผลกกระเพกหลิวปั้งชุยหัวร่อด้วยความสบใจนำราชองครักษ์ทั้งหมดไล่กวดตามทัพใหญ่ไปแม่ทัพชานเจี้ยงที่เฝ้าด่านจุยหยงกวนพอได้รับรายงานก็สวมชุดเกราะรุดมาที่ด่าน เห็นทัพใหญ่ของหยางหลิงมาถึงจึงตรวจสอบตราประทับ แล้วสั่งให้เปิดประตูด่านหยางหลิงไม่เกรงอกเกรงใจต่อมันให้ทัพใหญ่ผ่านด่านไป หยางหลิงหวั่นวิตกว่าหลิวปั้งชุยขัดขวางต้าเสวียซื่อทั้งสามไม่ได้จึงรออยู่ที่ทัพหลังจวบจนเห็นม้าศึก21ตัวควบขับมาพอสอบถามดู ทราบว่าต้าเสวียซื่อทั้งสามไม่ได้รับบาดเจ็บหยางหลิงค่อยวางใจนำกำลังที่เหลือออกจากด่านแม่ทัพที่เฝ้าด่านปิดประตูลงหยางหลิงค่อยคลายใจลงแม่ทัพชานเจี้ยงไม่รู้จักต้าเสวียซื่อทั้งสามพวกมันรีบไล่ตามมาคงไม่มีเอกสารผ่านด่าน ต่อให้ติดตามถึงหน้าด่านก็อย่าคิดหมายบอกให้แม่ทัพชานเจี้ยงเปิดด่านได้ทัพใหญ่วกไปทางตะวันตกเฉียงใต้ระหว่างทางไม่แวะตัวอำเภอหากก่อกระโจมตั้งค่ายวันนี้ทัพใหญ่เหยียบย่างสู่เส้นทางหลิงชิวผ่านพื้นที่ที่ฮั่นอูตี้ฮ่องเต้ขับไล่พวกทรงหนูล่าถอยตลอดจนพื้นที่ขุนศึกตระกูลหยางยุคสองเหนือต่อต้านชนชาติเหลียว ตลอดรายทางไม่ว่าตอนเดินทัพหรือค้างแรมเจิงเต๋อฮ่องเต้ทรงคลุกคลีอยู่กับไพร่พลทหารไม่ได้พักผ่อนในรถม้าแม้สักครั้งเดียวเพราะปณิธานอันเด็ดเดี่ยวนี้ไม่เพียงแต่หยางหลิงคาดไม่ถึงแม้แต่จางหยงก็รู้สึกเหนือความคาดหมาย เมื่อทัพใหญ่เลียบเส้นทางโบราณมาถึงเส้นสันเขา ที่อยู่ท่ามกลางขุนเขาล้อมรอบพลันเห็นที่เบื้องหน้าประจำการด้วยกองกำลังขบวนหนึ่งมีจำนวนราว 3,000 คนคล้ายตั้งค่ายอยู่ระยะเวลาหนึ่งแล้วหยางหลิงไม่กล้าชะล่าใจทางหนึ่งสั่งให้ทัพใหญ่หยุดพักผ่อนลอบระมัดระวังตัว ทางหนึ่งให้นายทหารทัพกลางรุดไปสอบถามดูไม่นาน ให้หลังนายทหารทัพกลางก็นำแม่ทัพนายหนึ่งรีบรุดเข้ามา กระโจมใหญ่ของทัพกลางแม่ทัพผู้นี้มีอายุ40เศษรูปกายกำยำเข้มแข็งพอเห็นหยางหลิงแต่ไกลก็ปั้นรอยยิ้มขึ้นประสานมือกล่าวว่าผู้น้อยแม่ทัพจัวเว่ย จือฮุยซื่อสังกัดขุนนางสวินฝูเมืองต้าถงมีนามเตียวฮว่าเสิน คำนับใต้เท้าหยาง หยางหลิงลอบประหลาดใจการศึกที่แนวหน้ารีบร้อนคับขันขุนนางเสวียนฝูเมืองต้าถงหูจั่นส่งทหาร 3,000 มาประจำอยู่ที่นี้ทำอะไร ทั้งสองฝ่ายปฏิสันถานกันหลายคำหยางหลิงเชิญมันนั่งลงถามว่าเตียวจือหุย ทางแนวหน้าสู้รบกันกับชนเผ่าตาต้าต้องการกำลังทหารร่วมรบเหตุใดจึงตั้งทัพใหญ่อยู่ที่นี้นี่ความจริงเป็นความลับทางทหารแต่หยางหลิงนอกจากมาปลอบขวัญไพร่พลยังมีหน้าที่ตรวจราชการที่แนวหน้าหากว่ามีความจำเป็นสามารถใช้ธนูอาญาสิทธิ์กับตราประทับสั่งเคลื่อนกำลัง ที่สอบถามหาได้เกินเลยไหมเตียวฮว่าเสิน เป็นคนสนิทของหูจั่นทราบว่านครหลวงส่งผู้บัญชาการค่ายเน่ยชางกับผู้บัญชาการทหารรักษาเมืองมาตรวจราชการที่ชายแดนจึงล่วงรู้ศักฐานะของหยางหลิงเป็นอย่างดีดังนั้นกล่าวว่าไต่เท้ายังไม่ทราบ จากที่หนีถึงเมืองต้าถง ตั้งด่านรักษาการอยู่ในเทือกเขามากมาย มีแต่ทางโบราณสายนี้ไม่มีด่านกั้น ดังนั้น ชนเผ่าตาต้าส่งกำลังมาปล้นชิงเสบียงบำรุงที่ลำเลียงผ่านเส้นทางโบราณหลิงชิวหูสวินฝูพอทราบข่าวจึงสั่งผู้น้อยนำกำลังมาประจำการอยู่ที่นี้ หยางหลิงค่อยล่วงรู้เส้นสนกลในจึงผงกศีรษะแล้วกล่าวว่าที่แท้เป็นเช่นนี้คืนนี้ทัพใหญ่เราก็ตั้งค่ายอยู่ที่นี้พรุ่งนี้เช้าค่อยมุ่งสู่เมืองต้าถงใช่แล้วที่นี้เรียกว่าอะไร เตียวฮว่าเสินกล่าวว่าสมัยโบราณที่นี้เรียกว่าค่ายผิงสิง ซึ่งหมายถึงค่ายรูปขวด เนื่องจากบนสันเขา มีที่ราบต้าหมิงเราจึงตั้งชื่อว่าสันเขาผิงสิง หมายถึงสันเขาที่ราบ ทั้งสองสนทนาอีกครู่หนึ่งหยางหลิงส่งเตียวฮว่าเสิน ออกจากกระโจมทัพกลางเมื่อยืนบนสันเขาทอดตามองไกลยามนี้เป็นเวลาอาทิตย์ใกล้สนธยาท่ามกลางภูเขาหิมะอันสลับซับซ้อนถูกปกคลุมด้วยสีแดงจางๆแถบหนึ่งเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ประทับยืนอยู่ข้างกายหยางหลิง ยกพระพักตร์ป้องพระเนตรทอดทัศนาอยู่ ครู่หนึ่งจึงตรัสว่าท่ามกลางขุนเขามีปากภูเขาเพียงพอให้ทัพใหญ่ผ่านไป แต่หากตั้งทัพประจำการอย่างยาวนาน ออกจะลำบากไปจางหยงจดจำไว้พอกลับถึงนครหลวงให้กรมกลาโหมตั้งด่านที่สันเขาผิงสิงนี้เรียกว่าด่านผิงสิงจางหยงรับพระราชกระแส หยางหลิงต้องครุ่นคิด สันเขาผิงสิงด่านผิงสิงเมื่อครู่เราไฉนไม่ทันนึกถึงที่แท้ด่านผิงสิงอันเลื่องชื่อสร้างในรัชสมัยเจิ้งเต๋อเอง ในที่สุดทัพใหญ่มาถึงเมืองต้าถงผู้บัญชาการสูงสุดประจำสามด่านหยางชิงนำกำลังประจำการอยู่บนด่านกำแพงฉางเฉิง ตอนนี้อยู่ที่ป้อมเจิ้นเชียง ขุนนางสวินฝูเมืองต้าถงหูจั่น จึงส่งเสบียงไปที่ป้อมเจิ้นเชียง ขุนนางทุกระดับชั้นสังกัดสำนักสวินฟูพอทราบข่าวการมาของหยางหลิงต่างพากันรุดมาต้อนรับชักนำทัพใหญ่เข้าเมืองตลอดรายทางเห็นเมืองใหญ่ที่ความจริงเจริญรุ่งเรืองกลายเป็นเงียบเหงาบนท้องถนนมีกำลังทหารมากกว่าชาวบ้านร้านถิ่น เหล่าขุนนางชักนำหยางหลิงซึ่งเป็นผู้แทนพระองค์ ถึงจุดรับส่งข่าวสารจุดรับส่งข่าวสารที่นี้ ต่างกับจุดรับส่งข่าวสารเมืองชางผิงที่หยางหลิงอย่างลิบลับภายในประกอบด้วย3ช่วงตึก ใช้ต้อนรับขุนนางใหญ่หยางหลิงเข้าพักในจุดรับส่งข่าวสารทั้งในและนอกจุดรับส่งข่าวสารพักอาศัยด้วยทหารคนสนิทของตนเอง200นาย กับราชองครักษ์วังหลวงอีก300นายไพร่พลที่เหลือถูกจัดให้พักอยู่ที่สถานศึกษาและสถานฝึกซ้อมฝีมือหลังจากเข้าพักส่งขุนนางท้องถิ่นจากไปหยางหลิงก็กลับเข้าจุดรับส่งข่าวสารชักนำเจิ้งเต๋อฮ่องเต้มายังห้องของตนเองกราบทูลว่าฝ่าบาทตลอดรายทางลำบากผ่านไปแล้วตอนนี้นับว่ามีที่พักที่สะดวกสบายพระองค์พักอยู่ที่นี้เถอะรอให้เฉินแจ้งต่อหัวตังเตรียมการแล้วเสร็จค่อยไปเจรจากับมันที่ภูเขาไปเติงเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ผงกพระพักตรัสว่าหยางชิงอยู่ที่ป้อมเจิ้นเชียงไม่ทราบกลับมาเมื่อใดข้าต้องการทราบสถานการณ์ทางทหารมากกว่านี้หยางหลิงขบคิดแล้วกล่าว ป๋อเอียนคิดถอนกำลังล่าถอยแต่ทำไม่ได้มันกับหยางชิงผลัดกันรุกผลัดกันรับการศึกดำเนินถึงขั้นคับขันเฉินคิดไปหามันที่ป้อมเจิ้นเชียงเองเจิ้งเต๋อฮ่องเต้รับสั่งว่าเราก็คิดไปชมดูการสู้รบในสมรภูมิเมื่อถึงเวลาเราจะไปกับท่านใช่แล้วไต้อ๋องเป็นผู้ครองแคว้นอยู่ที่ต้าถงท่านเมื่อมาถึงตามธรรมเนียมควรไปเยี่ยมคำนับท่านคิดไปเมื่อใดหยางหลิงกล่าวว่าตอนนี้ใกล้มืดค่ำแล้วไม่สะดวกกับการไปที่วังเจ้าไต้อ๋องเฉินคิดไปเยี่ยมคำนับวันพรุ่งนี้ฝ่าบาทใช่คิดไปหรือไม่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ตรัสอย่างลังเลว่าเมื่อ2 ปีก่อนชนเผ่าตาต้าแทบบุกเข้าเมืองต้าถงเมื่อไต้อ๋องเสด็จไปร่วมพิธีศพของฟู่อ๋องพระบิดาเคยพบหน้าเราครั้งหนึ่งหากพบกับมัน พลันเลิกพระขนงตรัสว่าไปก็ไปเราเป็นทหารคนสนิทคงไม่ได้พบหน้ามันหากให้จับเจ้าอยู่ที่นี้มีข้อแตกต่างใดกับอยู่นครหลวงสนทนาถึงตอนนี้ปรากฏราชองครักษ์ผู้หนึ่งเข้ามารายงานว่าเรียนใต้เท้าสวินฟูกลับเข้าเมืองแล้วกำลังเดินทางมา ราชองครักษ์ผู้นี้ล่วงรู้ฐานันดรของเจิ้งเต๋อฮ่องเต้แต่หยางหลิงสั่งไว้แต่แรกทุกคนได้พบเจิ้งเต๋อฮ่องเต้อย่าได้แสดงสีหน้าผิดปกติมิให้ถูกผู้คนสังเกตออกดังนั้นมันไม่กล้าถวายบังคมเพียงเหลือบมองเห็นฮ่องเต้หนุ่มแวบหนึ่ง หยางหลิงรับฟังจนงงงันวูบ หูเสวียนฝูมาถึงแล้วเหตุใดไม่รายงานสักคำถึงแม้มันมีศักดิ์ฐานะตำแหน่งสูงกว่าแต่ตนเองอยู่ในฐานะผู้แทนพระองค์ไหนเลยลุกล้ำเข้ามาได้ หยางหลิงขณะออกไปพบกับหูเสวียนฝูที่ห้องหนังสือที่เบื้องนอกบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่าผู้แทนพระองค์พักอยู่ที่นี้ห้ามมิให้บุกรุก ได้ยินซุ้มเสียงอีกเสียงหนึ่งตวาดว่าเจ้าตาบอดหรือไรเราเป็นขุนนางสวินฝูเมืองต้าถงที่นี้นอกจากไต้อ๋องเตี้ยนเซี่ย ซึ่งหมายถึงในที่นี้เป็นคำเรียกอ๋องผู้ครองแคว้น แล้วนับเราผู้แซ่หูมีตำแหน่งสูงสุดยังมีที่ใดเข้าไปไม่ได้ หยางหลิงมีความรู้สึกว่าใต้เท้าเสวียนฝูผู้นี้ออกจะเหิมเกลิมไปจึงผลักประตูออกไปกล่าวขึ้นว่า ให้มันเข้ามาหูสวินฟู เราแม้มีตำแหน่งต่ำกว่าท่านแต่เป็นผู้แทนพระองค์ที่ได้รับพระบัญชามา ท่านไหนเลยบุกรุกที่พักของผู้แทนพระองค์ได้ มันทางหนึ่งกล่าวทางหนึ่งกวาดตามองเห็นราชองครักษ์วังหลวงขวางกั้นขุนนางบุญผู้หนึ่งไว้ยามนี้พอฟังจึงเปิดทางให้ขุนนางบุญผู้นี้ หน้าขาวเกลี้ยงเกลามีอายุไม่ถึง50 ปีท่วงท่าสุภาพเรียบร้อยไม่คล้ายเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่อวดโอโอหังมิคาดหูจั่นพอเห็นมันก็ก้าวยาวๆเข้ามา กลับบุกรุกเข้าห้องสร้างความสงสัยใจแก่หยางหลิงยิ่งยามนั้นโบกมือให้เหล่าองครักษ์ล่าถอยพลางติดตามเข้าห้อง ภายในห้องมีเพียงเจิ้งเต๋อฮ่องเต้กับจางหยงเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ยังฉลองพระองค์ชุดนายทหารยศเซี่ยวเว่ยยืนรักษาการอยู่ด้านข้าง หูจั่นสอบได้เป็นบัณฑิตจินซื่อต่อมาได้รับตำแหน่งขุนนางจั่วซื่อหลางกรมทะเบียนราษฎร์แล้วค่อยเป็นขุนนางสวินฝูเมืองต้าถงนี่ล้วนเป็นเหตุการณ์ในรัชสมัยหงจื้อนับตั้งแต่ฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ยังไม่เคยเข้าเฝ้าจึงตวาดถามหยางหลิงว่า ฝ่าบาทประทับอยู่ที่ใด หยางหลิงหน้าแปรเปลี่ยนไปถามโพล่งว่าใต้เท้าหูท่านว่าอะไรหูจั่นแค้นหัวร่ออย่างเย็นชาหลวงจดหมายฉบับหนึ่งในแขนเสื้อกล่าวว่า หยางเจียงจุนท่านสกัดกั้นต้าเสวียซื่อทั้งสามอยู่ในด่านจุยหยงกวนไม่สามารถออกจากด่านได้แต่การสื่อสารส่งข่าวทางทหารยังรวดเร็วกว่าการเดินทางของพวกท่าน ท่านบังอาจนักกลับกล้านำฝ่าบาท มาถึงสถานที่อันตราย เราถามท่านฝ่าบาทอยู่ที่ใด เจิ้งเต๋อฮ่องเต้พลันกระแอมคำหนึ่งตรัสว่า ข้าอยู่ที่นี้ หูไอ้ชิง ขุนนางแซ่หู ไม่ต้องเข็นถามหยางชิง เป็นข้าคิดออกมาจากนครหลวงหยางชิงเพียงทำตามคำประสงค์ของข้าเท่านั้น หูจั่นเหลียวหน้ามองเห็นที่ด้านหลังขันทีสวมชุดมังกรงูเหลือมยืนไว้ด้วยนายทหารยศเซี่ยวเว่ยผู้หนึ่งจึงสืบเท้าออกไปกล่าวว่าเฉินผู้น้อยหูจั่นถวายบังคมฝ่าบาท เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ตรัสว่าไอ้ชิงตามสบายข้าปลอมตัวออกจากนครหลวงมีคนล่วงรู้ไม่กี่คนท่านอย่าได้เปิดเผยออกไปข้าทราบว่าต้าเสวียซื่อทั้งสามเป็นห่วงความปลอดภัยของข้าแต่การมายังเมืองต้าถงของข้าครั้งนี้มีเรื่องสำคัญที่เกี่ยวพันกับชาติบ้านเมือง ความจริงไม่คิดปิดบังหยางชิงกับท่านเพียงคิดรอไว้โอกาสหน้าค่อยกล่าวถึงหูจั่นยืดกายขึ้นกล่าวอย่างจริงจังว่าไม่ว่าเป็นเรื่องใหญ่โตใดสมควรให้เฉินช่วยแบ่งเบาความกังวลไหนเลยให้เจ้าชีวิตย่างกลายไปยังสถานที่อันตรายได้เมืองต้าถงอยู่ระหว่างการศึกสงครามไม่ควรรั้งอยู่นานขอเชิญฝ่าบาทเสด็จกลับไปเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงรู้สึกว่าหูซวินฝูผู้นี้น่าสนใจยิ่งต่อให้เป็นหลิวเจี้ยนกับเซี่ยเชียนยังไม่กล้าออกคำสั่งต่อฮ่องเต้ที่แท้มันมิเพียงกล่าวโต้แย้งผู้แทนพระองค์เช่นหยางหลิงทั้งยังใช้น้ำเสียงดุจเดียวกันนี้ต่อฮ่องเต้เจ้าชีวิตเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ประทับนั่งอย่างปลอดโปร่งตรัสว่าข้าบอกแล้วว่าการมาครั้งนี้มีเรื่องสำคัญที่เกี่ยวพันถึงชาติบ้านเมืองก่อนที่จะสะสางแล้วเสร็จข้าไม่คิดกลับนครหลวงหากหูไอ้ชิงต้องการทราบรายละเอียดให้สอบถามจากหยางชิงไม่เช่นนั้นก็กลับไปเถอะหูจั่นหน้าแดงก่ำถลึงมองเจิ้งเต๋อฮ่องเต้กล่าวว่าเจ้าชีวิตกังวลเฉินตรากตรำเจ้าชีวิตถูกหยามเฉินต้องตายหากให้เบิ่งตาดูฝ่าบาทอยู่ในดินแดนอันตรายเฉินแม้ตายหมื่นครั้งยังไม่อาจไถ่ถอนโทษทันหากฝ่าบาทไม่เสด็จกลับนครหลวงเฉินก็ขอตายที่เบื้องหน้าฝ่าบาทเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงอึ้งไปวูบจากนั้นทรงพระสวนออกมาตรัสว่า <laughs> นี่เป็นเหตุผลกลใดท่านมิใช่ใช้ความตายข่มขู่ข้าหรือข้าไม่กลับนครหลวงข้าไม่อนุญาตให้ท่านตายท่านกลับไปเถอะ หูจั่นร้องดังๆว่าการมาของเฉินครั้งนี้เพื่อเกลี้ยกล่อมฝ่าบาทกลับนครหลวงฝ่าบาทไม่ไปถือว่าเฉินบกพร่องต่อหน้าที่ได้แต่ตายสถานเดียว กล่าวพลางก็ล้วงมือไปในอกเสื้อ หยางหลิงชมดูจนหน้าแปรเปลี่ยนถลันเข้ามาขวางอยู่เบื้องหน้าเจิงเต๋อฮ่องเต้ตวาดว่า ท่านพกพาดาบเข้าเฝ้า หูจั่นกล่าวว่าผู้ใดพกพาดาบเข้าเฝ้ามีโทษฐานกบฏเฉินยังไม่กล้าคนโบราณทัดทานด้วยความจงรักได้แต่พุ่งศีรษะชนเสาพลางกวาดตามองเห็นภายในห้องไม่มีต้นเสาขนาดใหญ่จึงกล่าววินยูชนรักเจ้าชีวิตไม่รักตัวเองยังมีการตายอีกมากมายเฉินตาเตรียมมาแล้ว กล่าวพลางก็ล้วงห่อกระดาษออกจากอกเสื้อแก้ห่อคิดรับประทานยาผงลงไปสร้างความตื่นตระหนกแก่หยางหลิงยิ่งยังไม่ทันโถมออกไปเจิงเต๋อฮ่องเต้ชิงพุ่งผ่านข้างกายหยางหลิงส่งตะปบข้อมือหูจั่นช่วงชิงห่อกระดาษมา จางหยงไม่ทราบนี่เป็นยาพิษใดพอสัมผัสถูกมีอันตรายหรือไม่สร้างความแตกตื่นจนส่งเสียงร้องออกมาปรากฏราชองครักษ์หลายนายเข้ามาสยบหูจั่นไว้จางยงยังสั่งคนยกน้ำมาก่อนอื่นใช้ผ้าเช็ดมือที่แห้งสะอาดเช็ดพระหัตถ์เจิ้งเต๋อฮ่องเต้จากนั้นล้างด้วยน้ำอีกหลายเที่ยวหยางหลิงขมวดคิ้วกล่าวว่าไต่เท้าสวินฟูฝ่าบาทเสด็จมายังชายแดนเพื่อความมั่นคงของต้าหมิงเรื่องนี้นอกจากฝ่าบาทแล้วไม่มีผู้ใดกระทำแทนได้ท่านใหญ่ต้องเล่นละครเสี่ยงตายทัดทาน หูจั่นกระชากเสียงว่าฮ่องเต้เจ้าชีวิตไหนเลยเสี่ยงอันตรายได้หากสำรอยแปลเปลี่ยนที่ป้อมถูมู่ซึ่งหมายถึงเหตุการณ์ที่หมิงอิงจงฮ่องเต้ถูกชนเผ่าวาลาจับตัวเป็นเฉลยท่านคิดทำร้ายต้าหมิงทำร้ายครอบครัวถูกประหารทั้งตระกูลหรือ หยางหลิงเดือดดาลเป็นการใหญ่สวนคำว่าท่านรื้อฟื้นเรื่องหลังเหตุใดไม่ย้อนทวนถึงเหตุการณ์ที่หงอู่ฮ่องเต้ชิงแผ่นดินจักรพรรดิต้าหมิงบุกมองโก5 ครั้งมันระบายลมจากปากแล้วกล่าวแต่เท้าสวินฟูเมื่อทราบว่าฝ่าบาทอยู่ที่นี้สมควรช่วยเหลือเราเฝ้ารักษาเมืองต้าถงจนมั่นคงดังปราการเหล็กฝ่าบาทยังมาที่นี้เพื่อกระทำเรื่องสำคัญประการหนึ่ง หูสวินฟู ต้องการทราบรายละเอียดหรือไม่หูจั่นเงียบงันชั่วขณะค่อยประสานมือกล่าวว่าขอทราบรายละเอียดน้ำเสียงไม่แข็งกร้าวเช่นตอนแรกอีก หยางหลิงค่อยทูลลาเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ ชักชวนหูจั่นไปห้องข้างสนทนาเป็นเวลาครึ่งชั่วยามหูจั่นค่อยล่วงรู้จุดประสงค์การมาของฮ่องเต้ มันแม้เป็นขุนนางบุญแต่อยู่ที่เมืองต้าถงเป็นเวลานานล่วงรู้เรื่องการทหาร ย่อมทราบว่าหากสามารถดึงตัวฐานที่มั่นตัวเอียนมาไม่เพียงลดการคุกคามที่นอกกำแพงฉางเฉิง หากมองระยะยาวจะเป็นประโยชน์อเนกอนันต์ แต่หวนนึกถึงฮ่องเต้ทรงเสด็จไปยังแดนอันตรายอดอกสั่นขวัญแขวนมิได้หยางหลิงก็รับปากว่าจะไม่ให้ฮ่องเต้ไปยังดินแดนอันตรายหูจั่นกล่าวอีกว่าไต้อ๋องกินเมืองต้าถงฝ่าบาทประทับอยู่ที่นี้ควรแจ้งต่อไต้อ๋องหรือไม่ ครั้งกโนนจูหยวนจางแต่งตั้งราชโอรสให้กินเมืองต่างๆราชโอรสที่13จูกุ้ยกินเมืองต้าถงถือเป็นหนึ่งใน9อ๋องชายแดนที่ต่างกับอ๋องต่างๆ ของแผ่นดินจงหยวนคืออ๋องทั้งหลายมีอำนาจก้าวก่ายด้านการทหารรักษาชายแดนแทนพระองค์ดังนั้นอย่าได้เห็นว่าที่นี้มีผู้บัญชาการสูงสุดประจำ3ด่าน ยังมีใต้เท้าสวินฟูแท้จริงแล้วผู้ปกครองสูงสุดของเมืองต้าถงคือไต้อ๋องหยางหลิงลังเลเล็กน้อยจึงกล่าวเรื่องนี้ยังคงอย่าให้ไต้อ๋องล่วงรู้หากไต้อ๋องทราบเรื่องคงไม่สบายใจ หวังเจ้าไต้อ๋องมีคนมากหน้าหลายตาหากว่าก่อนที่จะบรรลุข้อตกลงกับฐานที่มั่นตัวเอียนข่าวคราวรั่วไหลออกไปป๋อเอียนคงต้องส่งคนมาขัดขวางหูจั่นขบคิดแล้วกล่าวอย่างนั้นเราขออำลามันกระทั่งที่ทำการสวินฝูก็ไม่กลับไปหากขึ้นกำแพงเมืองวางมาตรการป้องกันเพิ่มขึ้น